นะครับนะวันนี้ผมมีรถสุดประหยัดน้ำมันทั้งสองคันนะครับ เข้ามาให้คุณลูกค้านะครับ เอฟ ซี นะครับนะได้เลือกใช้กันอีกแล้วนะครับ ตอนนี้นะน้ำมันแพงมากนะเราก็จะมีรถนะครับเบนซินบวกไฟฟ้า น้ำมันบวกไฟฟ้าให้คุณลูกค้าได้ใช้ไม่ต้องชาร์จแบตนะครับใช้ได้ยาวๆทั้งสองคันนี้ยังอยู่ใน warranty ศูนย์ นะครับนะท่านใดสนใจก็ติดต่อที่เบอร์ด้านบนได้เลยนะครับนะอ่ะนะสองคันนี้นะครับคันที่หนึ่งนะครับโตโยต้านะครับ Corolla Cross นะครับคันนี้เพิ่งเข้ามาได้สี่วัน นะโตโยต้า Corolla Cross นะครับ หนึ่งจุดแปด Hybrid Premium Safety Sunroof นะครับปี สองพันยี่สิบเอ็ด เป็นตัวท็อป นะครับเป็นตัวท็อปนะนะครับอ่ะคันที่สองนะครับนะ Toyota C-HR นะครับ หนึ่งจุดแปด Hybrid High นะครับปี สองพันยี่สิบจดยี่สิบเอ็ด นะครับยังอยู่ใน warranty ศูนย์ทั้งคู่นะนะครับยังอยู่ใน warranty ศูนย์ทั้งคู่แล้วก็แบตเตอรี่เนี่ยไฮบริดเนี่ยใช้ได้ยันปี สองพันสามสิบ สองพันสามสิบเอ็ด เลยนะครับแบตเตอรี่ก็คือ สิบ ปี นับตั้งแต่วันที่ออกรถก็คือรถปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับก็ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ นะครับนะก็ใช้ได้อีก เจ็ด ปีเลยรวมปีนี้ด้วยนะครับคันนี้ก็จด ยี่สิบเอ็ด ก็ใช้ได้ เจ็ด ปีโอ้โหใช้ได้ยาวๆ แล้วก็ยังเหลืออยู่ใน warranty ศูนย์ สอง ปีนะครับ นะระบบไฟฟ้าระบบอะไรภายในยังเข้าศูนย์ได้นะครับยังเข้าศูนย์ได้อีก สอง ปีเลยนะครับนะอ่ะ นะมาดูที่ตัวรถคันแรกก่อนเลยนะครับสำหรับ Toyota C-HR นะครับ หนึ่งจุดแปด Hybrid High นะครับไฟหน้าได้โปรเจคเตอร์และโปรเจคเตอร์เลนนะครับไฟ daytime นะครับนะไฟ daylight แล้วก็ ไฟ แอล อี ดี โอ้โหครบเลยนะคันนี้ไฟสวยมากนะฮะตาไฟสวยมากและหน้าสวยจริง นะหน้าดูแบบทันสมัยมาก นะตัดหมอกคู่หน้านะครับ นะตัวโลโก้เนี่ยนะมีขอบสีฟ้าก็คือเป็นตัวไฮบริดนะครับแล้วก็มีตัวกระจังด้านหน้าเนี่ยเป็นดำเงาคันนี้สีเทาดำนะครับสวยๆเลยนะเซ็นเซอร์ด้านหน้าสองจุด นะครับมีเซ็นเซอร์ด้านหน้าให้สองจุดรูปลักษณ์สวยมากนะครับ นะมาดูที่ตัวล้อนิดหนึ่งนะครับตัวล้อเป็น two-tone ดำปัดหน้าเงาแบบนี้ยางดันลอปนะครับยางปี สองพันยี่สิบสาม ใช้ได้ยาวๆเลยนะนะครับยางปี สองพันยี่สิบสาม ใช้ได้ยาวๆเลย ยางดันลอปนะครับตัวโลโก้ไฮบริดยังอยู่นะครับกระจกได้แท้เดิมทุกบานนะครับตาโตโยต้า กระจกมองข้างพับไฟฟ้านะครับบวกไฟเลี้ยวแล้วเป็นสีเดียวกับตัวหลังคาเลยนะฮะได้หลังคาแฮชแบ็กนะครับหลังคาดำนะที่เปิดก็เป็นสีเดียวกับตัวรถเลยดูอ่ะเดี๋ยวดูคิ้วด้านข้างนิดหนึ่งนะครับเดี๋ยวตัวดูตัวคิ้วด้านข้างนิดหนึ่งว่า รูปทรงเป็นไงครับ นะฮะรูปทรงสวยมากนะนะครับดูทันสมัยนะครับเป็นตัวแฮชแบ็กห้าประตูทั้งสองคันเลย นะครับโตโยต้า ไฮบริดแฮชแบ็กนะครับนะเป็นไงแฮชแบ็กห้าประตูทั้งสองคันนะสำหรับใครที่หาอยู่ดูสันเป็นเหลี่ยมเลยเงาวับเลยด้านข้างนะครับตัวรถ นะฮะตัดด้วยสีดำนะครับสวยมาก นะเปิดเข้ามาภายในนะครับนี่นะครับ นะเป็นสีน้ำตาลนะครับออกสีน้ำตาลดำนะครับสวยๆตัดกับสีตัวรถนะตัวคอนโซลนะครับเหมือนคล้ายๆสีโครเมียม สีเงินนะครับตรงนี้ก็เป็นสีน้ำตาลดำนะครับตัดกับคอนโซล ด้านหน้านะครับตัวเบาะเป็นเบาะหนังทรงสปอร์ตสวยๆแบบนี้เลยสีดำ นะครับสวยมาก หลังคา black top นะคันนี้ หลังคาดำนะครับเสาวงเสาบีไม่มีถอดไม่มีแกะรถสวยๆเดิมๆครับ นะรถสวยๆเดิมๆโรงงานเลยนะครับไม่มีถอดไม่มีแกะนะ นี่นะครับที่เปิดก็จะอยู่ตรงนี้นะครับสำหรับ C H R นะที่เปิดจะอยู่นี้คล้ายๆกับ ตัว นั่นแหละ นี่เลยนะครับนะนี่ห้องโดยสารนะครับสวยมากนะกว้างมากนั่งได้นั่งได้สบายอยู่นะนะครับนั่งได้สบายเลย นะครับสามารถพับเบาะได้นะครับนี่นะเดี๋ยวพับให้ดูเลยก็คือเก็บของตรงนี้ นะครับนะมีที่ที่ปิดด้านบนให้นะครับแล้วก็ สามารถวางของได้นั่งได้นะครับครบเลยแบบนี้ นะครับ ตัวไฟส่องสว่างด้านบนนะครับ นะสามารถพับได้ นี่ หรือจะกางนั่งก็ได้นะครับ นะสวยมาก นะแล้วก็ ตัวไฟท้ายเป็น แอล อี ดี ทั้งหมดนะครับนะตัวไฟท้ายเป็นแบบ แอล อี ดี ทั้งหมดนะครับมีไฟทับทิมนะครับสามจุดเลยซ้ายขวามีเซ็นเซอร์หลังให้อีกสองจุดสี่จุดเลยนะฮะตัวหนังสือตัวโลโก้ยังอยู่ครบนะครับแล้วก็ไฟเบรกดวงที่สามอยู่นี้นะตรงนี้ก็ทำให้ไว้แบบว่า ให้ลมมันผ่านนะตอนเราขี่แรงๆนะขี่เร็วๆนะฮะก็จะมีลมผ่านตรงช่องนี้ ครับ ครีบฉลามสวยมากนะ นะครับ อันนี้ก็ต้องใช้มือยกนิดนึงนะนะครับใช้มือออกแรงนิดนึงนะครับในการยก นะครับตัวโครงสร้างด้านหลังนะฮะเดิมๆเลยนะครับตัวลงตัวน็อตไม่มีถอดไม่มีแกะเลย นะครับทั้งสองฝั่งนะรถสวยรถเดิมครับ นะรถสวยรถเดิมๆเลย นะสวยมาก นี่เลยห้องห้องอ่าห้องเก็บด้านหลังนี่นะฮะตัวอุปกรณ์นะครับเติมลมไฟฟ้านะครับแม่ลงแม่แรงยังอยู่ครบ นะครับมีไฟส่องสว่างให้สามารถพับเบาะได้ก็เก็บของได้เยอะกว่าเดิมอีกนะถ้าพับเบาะ นะครับนี่กล้องถอยหลังมีมาให้เรียบร้อยเดิมโรงงานนะครับ เดิมโรงงานเลย อ่าเดี๋ยวเรามาดู ฝั่งคนขับนิดนึง ฝั่งคนขับนะครับนี่เปิดเข้ามานะครับฝั่งคนขับก็ เป็นแบบว่า นี่นะ แบบปรับได้หลายระดับแบบนี้ นี่ ยกได้ปรับยกได้นะครับแล้วก็อุ้ย แล้วก็เสาบีนะครับนี่ไม่มีถอดไม่มีแกะเลยสวยๆเดิมๆเลยโอ้ย นะแล้วก็กระจกปรับขึ้นลงนะครับไฟฟ้าออโต้นะครับทั้งสี่บานเลยนะครับนะสวยมากตกแต่งสวยมากนะครับ ดูนั่งได้สบายเลยเดี๋ยวผมสตาร์ทให้ดูนะคันนี้ไมล์หนึ่งแสน นะครับไมล์หนึ่งแสนเก้าพันโลนะ นี่ ปุ่มอยู่นี่ กุญแจอยู่นี่ นะครับสวยมากนะนี่เลย ในจอทัชสกรีนจอเดิมโรงงานตรงนี้มีเวลาบอกให้นะครับ แล้วเป็น Air Auto Duo นะครับ แยกซ้ายขวาได้นะครับ ระบบทันสมัยเลย ที่วางแก้ววางขวดน้ำมีรีโมทให้นะครับ มีตัวรีโมทให้โตโยต้านะครับ นะรีโมทแท้เดิมนะครับ นะแล้วก็เกียร์เป็นเกียร์ออโต้เบรกมือไฟฟ้าเบรกโฮนะครับนะโหมดการลื่นเท่าไหร่ไว้ใช้ตอนฝนตกหรือว่าถนนเปียกเปียกน้ำถนนลื่นนะครับ นะแล้วก็ตัวโหมด อี วี นะโหมดประหยัดน้ำมันอีกนะครับ ตรงนี้ก็เป็นที่เปิดไฟด้วย นะครับนะใช้งานในพวงมาลัย multifunction cruise control นะครับมีล็อกความเร็วมีล็อกเลนมีการ มีนี่กันชนให้ด้วยนะครับ แบบว่ามี เซ็นเซอร์ด้านหน้านะครับ ตรวจจับให้นะครับ แล้วก็ ล็อกเลนนะครับ ล็อกความเร็วนะครับ ให้เรียบร้อยมี cruise control นะครับ มีนี่นะครับ สามารถเชื่อมต่อได้หมดเลยนะทันสมัยสุดๆนะสำหรับ ซี เอช อาร์ นะครับนะคันนี้ค่าตัว ไม่แรงนะคันนี้เจ็ดสองเก้านะครับเจ็ดสองเก้ารถมือเดียวป้ายแดงครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกัน เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกัน นะครับตัวบานประตูบานประตูยังสวยงามอยู่เลยดิ สวยงามมากจริง สวยงามมากจริงมากจริงมากจริง นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูห้องเครื่องกันนิดนึง นะว่าห้องเครื่องเป็นไงบ้าง นี่นะครับเปิดขึ้นมานะครับบงบอกยังอยู่ครบนะได้ฝากระโปรงแท้เดิม นะครับนี่มีตาโตโยต้าด้วยนะครับนะตัวฝากระโปรงรอยเม็ดอาร์ครอย นะ เชื่อมต่างๆยังอยู่ครบนะครับตัวฝากระโปรงตัวน็อตไม่มีถอดไม่มีแกะเลยสวยๆเดิมๆโรงงานครับดูตัวโครงสร้าง รอยซีลต่างๆนะครับเดิมๆเลย นะไม่มีชนหนักพลิกคว่ำแน่นอนนะครับ นะไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมแน่นอนนะครับนี่ห้องเครื่องแบบแห้งๆสะอาดสะอ้านเลยนะครับ นะห้องเครื่องแห้งๆสะอาดสะอ้านมีรอยมาร์กรอยแต้มสีครบนะครับด้านหน้านะครับนี่ดูตัวน็อตด้านในนะครับไม่มีถอดไม่มีแกะเลย ดูฝั่งซ้ายนิดนึงอ่าฝั่งขวานะครับฝั่งซ้ายของตัวรถ นี่ตัวน็อตไม่มีถอดไม่มีแกะนะครับโครงสร้างเดิมๆนะครับตัวน็อตไม่มีถอดไม่มีแกะเลย นะครับสวยๆเลยนะครับสำหรับใครนะครับที่ กำลังมองหานะครับนะ Toyota C-HR นะครับ หนึ่งจุดแปด Hybrid High นะครับปี สองพันยี่สิบจุดยี่สิบเอ็ด นะครับคันนี้ไมล์ หนึ่งแสนเก้าหมื่น โลนะครับค่าตัว เจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับติดต่อสอบถามเข้าไปได้เลยนะคันต่อมานะครับคันที่สอง นะคันนี้ นะ Toyota Corolla Cross นะครับสวยมากนะด้านหน้าดูกระจังด้านหน้านะ นะได้เป็นสีเทาดำนะครับตัวโลโก้กล้องด้านหน้าเซ็นเซอร์ด้านหน้าป้ายทะเบียนสวยนะครับนะเก้าเจ็ดเก้าศูนย์มีไฟตัดหมอกคู่หน้านะแล้วก็ นี่ไฟโปรเจคเตอร์นะฮะเราจะมีแผ่นสีฟ้าด้านในนะครับไฟ แอล อี ดี ไฟ daytime นะครับครบเลยนะสวยมาก มีกล้องให้ สามร้อยหกสิบ องศาเลยนะครับ รอบคันเลยนะคันนี้ระบบ safety สุดยอดนะครับนะ หนึ่งจุดแปด Hybrid Premium Safety Sunroof ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ตัวท็อปสุดนะครับ สีขาวมุกสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ในส่วนของตัวล้อเนี่ยนะครับได้เป็นล้อ two-tone ดำปัดหน้าเงาแบบนี้เทาปัดหน้าเงาแบบนี้นะครับ นี่นะยางมิชลินนะครับ ขอบ สิบแปด นะครับ แล้วก็ยางปี ยี่สิบเอ็ด ยางปีเดียวกับตัวรถเลยนะนะครับ แต่ว่าดอกยังเหลือล้นๆเลยนะฮะตัวหนังสือตัวโลโก้นี่นะครับ Corolla Cross ไฟหน้าได้แท้เดิมทั้งหมดนะครับไฟหน้าสวยมากพอๆกับ C-HR เลยนะดูตัวไฟหน้านะครับนะเหมือนกันมากเลย สวยมากนะครับเป็นตัวแฮชแบ็กแล้วก็นี่กระจกมองข้างเป็นสีเดียวกับตัวรถนะพับไฟฟ้านะครับบวกไฟเลี้ยว แอล อี ดี แล้วก็กล้องนะครับซ้ายขวารอบคันเลยนะที่เปิดก็เป็นสีเดียวกับตัวรถเลยเดี๋ยวปิดประตูนิดหนึ่งเดี๋ยวดูให้ดูด้านข้างนะครับนี่ความสวยของ Cross Corolla Cross นะครับ สวยมากนี่เลย ดูเป็นตัวแฮชแบ็กห้าประตูด้วยนะครับนะดูสวยจริงนะ มี rack ด้านบนให้นะครับ ได้ซันรูฟด้านบนด้วยมี rack สีดำด้านบนตัดกับสีตัวรถกันทรงกันสาดใส่มาให้ครบนะครับนะเดี๋ยวมาดูภายในนิดนึงเปิดเข้ามาเป็นสีน้ำตาลนะครับเอาเป็นสีแดงแบบสีแดงเลือดหมูนะครับ สวยมากอ่านี่ดูเลยเบาะฝั่งคนขับปรับไฟฟ้านะครับนะตัวเสาบงเสาบีไม่มีถอดไม่มีแกะเลยนะครับแผ่นกันรอยยังอยู่ Corolla Cross นะครับนี่ก็เป็นสีแดงตัดกับสีตัวรถเหมือนกันนะพวงมาลัย multifunction cruise control นะครับก็มีล็อกเลนให้นะครับเนี่ยมีเซ็นเซอร์ด้านหน้าให้กล้อง สามร้อยหกสิบ องศารอบคันเลยนะคันนี้นะครับนะดูสวยๆเลยนะเดี๋ยวไปดูด้านด้านฝั่งนี้ก่อนนะได้กระจกแท้เดิมทุกบานนะครับเนี่ยตัวกระจกแบบนี้นะโตโยต้าเนี่ยนะครับได้แท้เดิมทุกบานนะตัวกระจกแบบนี้เนี่ยไม่มีชนแน่นอนนะครับนะดูด้านหลังโอ้สะอาดสะอ้านมากนะครับ ด้านหลังสะอาดสะอ้านมากจริงนะครับ แล้วปรับพับเบาะได้แบบนี้เลยนะนี่ดูนะครับ แล้วเก็บของได้ขนาดนี้แล้วอ่ะนะเก็บของด้านหลังก็ได้กว้างแล้วอ่ะแล้วพับเก็บเบาะได้อีกอ่ะนี่โอ้โหจะวางของได้แล้วคนนั่งได้อีกนะฝั่งโน้นแล้วมีแอร์ด้านหลังให้ด้วยแยกซ้ายขวาได้นะครับนะมีแอร์ด้านหลังให้มีไฟส่องสว่างด้านบนนะครับ มีราวจับให้นะครับนะเป็นเบาะหนังทรงสปอร์ตที่สวยนี้เลยนะสามารถพับได้ทั้งสองเบาะเลยนะครับพับได้หมดเลยนะนะครับนะหรือว่าจะดึงตรงนี้มาพักแขนก็ได้ นี่วางแก้วน้ำวางขวดน้ำได้นะครับนะถือว่าเป็นตัวแฮชแบ็กสะดวกสบายพับด้านหลังได้ด้วยนะตรงนี้ก็ตกแต่งเป็นโครเมียมนะเขียน Corolla Cross นะครับสวยมากเดี๋ยวดูด้านหลังนิดนึงด้านหลังก็สวยนะมีไฟทับทิมคู่ซ้ายขวานะครับนะตัวท่ออยู่ด้านขวานะครับแล้วก็ไฟท้ายเป็นแบบ แอล อี ดี ทั้งหมดนะครับนะนี่ไฟเบรกดวงที่สามอยู่นี่นะครับนะเป็นที่เปิดเป็นไฟฟ้านะนี่ผมถอยออกมาให้ดู นะครับ เพราะจะได้เป็นไฟฟ้านะครับ ตรงนี้ก็เป็นที่กันของนะครับ กันด้านบนให้นะครับ เหมือน ซี เอช อาร์ คันเมื่อกี้เลยนะครับ ก็จะมีพวกนะที่เครื่องมือนะครับ แม่ลงแม่แรงนะครับ แล้วก็ นี่พวกเติมลมไฟฟ้าเติมลมอะไรเงี้ยครับครบเลย แล้วก็ฝาท้ายด้านหลังดูไม่มีถอดไม่มีแกะเลยเดิมๆเลยนะครับ นะตัวรอยเม็ดอาร์ครอยรางน้ำต่างๆนะครับ นะรอยเชื่อมต่างๆเดิมโรงงานทั้งหมดนะครับทั้งซ้ายทั้งขวาเลย แล้วก็ได้ไฟเบรก แท้เดิมทั้งหมดนะได้ไฟแท้เดิมทั้งหมดนะครับ สามารถกดปิดจากรีโมทได้เลยนะ นี่นะครับรีโมทของ Toyota Corolla Cross นะครับ กดปิดฝาท้ายได้เลยนะ นะครับ นี่กดค้างนะครับ กดค้างที่รีโมท กดปิดให้เลย นะไฟท้ายแบบ แอล อี ดี นี่เขียน Corolla Cross เหมือนกัน สวยมาก นะครับใครที่กำลังมองหานะ Toyota Corolla Cross นะครับ หนึ่งจุดแปด Hybrid Premium Safety Sunroof นะครับ อาจจะพาไปดู จะสตาร์ทหน่อย โอ้รถหอมมากนะ นี่ปุ่ม push start อยู่นี่ ปึ๊บ นี่นะครับ ดูดิ ดูคันนี้ไมล์ สามหมื่นสี่พันเก้าร้อยสามสิบแปดกิโลนะครับ นะคือแบบว่า โอ้โหสวยมาก เป็นจอดิจิตอลนะครับ แล้วก็เป็นจอทัชสกรีนนะครับขนาด แปดถึงเก้า นิ้วเลยนะสามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้สั่งการด้วยเสียงได้หมดพวงมาลัย multifunction cruise control นะครับ มีล็อกความเอ่อมีเขาเรียกล็อกความเร็วนะครับ มีการออกนอกเลนนะครับ ครบเลยนะครับ อันนี้สั่งการด้วยเสียงนะครับแอร์เป็น auto duo นะครับ แยกซ้ายขวานะครับ แบบนี้เลยนะตัวนี้ก็จะเป็นจอดิจิตอลให้ นะครับนะแล้วก็โหมดนี่ Driver Mode นะครับโหมดการเลื่อนไถลโหมด อี วี นะครับนะเกียร์ออโต้เบรกมือไฟฟ้าเบรกโฮนะฮะ ครบเลยคันนี้ นะครบเลยที่เก็บของเก็บของตรงกลางก็จะเป็นสีเทาอ่าสีดำดำเงาแบบนี้ตัดด้วยสีเงิน คอนโซลตรงกลางตรงนี้ก็จะเป็นสีออกสีแดงสีเลือดหมูนะคอนโซลด้านหน้าอย่างเงี้ย ตรงนี้จะเป็นสีดำสีเงินนะครับ แล้วก็สีแดงสีแดงเลือดหมู นี่ ตัวประตูตัวเบาะนะครับเบาะหนังก็สวยนะเบาะตึงๆไม่มีฉีกไม่มีขาดเลยนะครับ นะรถสวยรถเดิมเลยนี่ด้านสลูป ซันรูฟไม่ใช่สลูปนี่ กดตรงนี้นะ นะครับ กดตรงนี้ได้เลย นะครับเปิดซันรูฟได้นะครับตัวท็อปนี่ยื่นมือออกไปได้เลย นี่นะครับ ปรับเลื่อนยกกระดกได้หมดเลยนะนี่ยกกระดกท้ายเพื่อระบายลมระบายอากาศออกได้ นี่ นะครับ ตรงนี้ก็สามารถเลื่อนปิดได้ นี่นะถือว่าสวยงามมากคันนี้นะครับคันนี้ แปดแสนสามหมื่นเก้าพัน เท่านั้น ไมล์น้อยมากนะครับ ไมล์แท้ไมล์เดิมนะครับ นะรถสวยรถเดิมเลยนะครับเดี๋ยวพาไปดู เดี๋ยวพาไปดูห้องเครื่องกัน นะครับไป ได้กระจกแท้เดิมทุกบานนะ ไม่มีชนแน่นอน นี่เลยนะครับเดี๋ยวพาไปดูห้องเครื่องกัน นี่เลยนะครับฝากระโปรงก็อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะได้ฝากระโปรงแท้เดิมนะครับตัวน็อตนะครับนี่มีถลอกนิดๆหน่อยๆนะครับแล้วก็ตัวโครงสร้างด้านขวานะไม่มีถอดไม่มีแกะเลยดูโครงสร้างเดิมทั้งหมดตัวรอยซีต่างๆรอยเม็ดอาร์คห้องเครื่องแห้งๆเลย แห้งๆเดิมๆสวยๆเลยนะครับ นะนี่ดูตัวน็อตนะฮะด้านหน้าไม่มีถอดไม่มีแกะเลยนะครับตัวโครงสร้างตัวน็อตต่างๆนะครับ นะนี่ นะยังอยู่ใน warranty ศูนย์นะครับ ดูฝั่งขวานิดนึงนะครับตัวน็อตไม่มีถอดไม่มีแกะเลยน็อตมีถลอกนะที่ปลายหัวนะครับ นี่ ฝากระโปรงก็ยังอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะครับห้องเครื่องแห้งๆเลยเดิมๆนะครับ นะไม่มีน้ำมันหยดน้ำมันรั่วน้ำมันซึมเลย สะอาดสะอ้านครับ นะครับมาดูรถตัวจริงได้ที่ทอโต้นะครับนะติดต่อมาหาผมได้เลยนะครับไจ๋ทอโต้หรือว่าโทรด้านบนนะครับศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง สาม แปด แปด หก สี่ นะสำหรับใครที่สนใจนะครับ Toyota Corolla Cross นำไมล์ สามหมื่นสี่พัน กิโลนะครับค่าตัว แปดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ซื้อสดหรือจัดไฟแนนซ์ได้หมดเลยเครดิตดีฟรีดาวน์จัดฟรีจัดเต็มได้เลยนะครับไม่ต้องใช้เงินออกรถได้เลยนะครับคนที่มีเครดิตก็จัดไปนะครับสำหรับใครที่ สนใจติดต่อหรือแอดไลน์หาผมได้เลยนะครับประมาณนี้รถสุดประหยัดน้ำมันทั้งสองคันเราจัดมาให้แล้วที่ทอโต้นะเราอยู่ สุวินทวงศ์นะครับบิ๊กซีตรงข้ามกับบิ๊กซีสุวินทวงศ์นะครับอยู่มีนบุรีกรุงเทพมหานครนะครับนะติดต่อหาผมได้เลยเดี๋ยวผมส่ง location ให้นะประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้นะผมไจ๋ทอโต้นะครับต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะฝากกดไลค์กดแชร์